ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคาดโทษตำรวจตรวจคนเข้าเมืองละเลยการปฏิบัติหน้าที่ทำให้เกิดเหตุความรุนแรงจะดำเนินการเอาผิดทางวินัยทั้งหมดส่วนการโอนสำนวนคดีให้ศาลทหารดำเนินการนั้นตำรวจไม่ขัดข้อง
ก็ผมพยายามคุณคิดเหรือว่าผมไม่เคยดำเนินการ ผมเรียกมาว่ามาเตือนเรียกมาว่ามาเตือนให้แก้ไขที่มันไม่ถูกต้องเขามาร้องเรียนที่นั่นที่นี่ผมเตือนตลอด
แสดงว่าคราวนี้สุดทนแล้วใช่ไหม
ก็นี่ไงมันเกิดระเบิดที่พระพรหมขึ้นมาและผู้ต้องสงสัยให้การมันเดินทางเข้าออกที่สระแก้วสี่ห้ารอบสามสี่รอบแล้วเนี้ยเสียตังค์ด้วย
นอกจากการคาดโทษตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่ละเลยการปฏิบัติหน้าที่จนทำให้เกิดเหตุความรุนแรงที่แยกราชประสงค์แล้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่ยืนยันกรณีที่ฝ่ายความมั่นคงส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบในประเทศเพื่อนบ้านที่คาดว่าผู้ต้องสงสัยจะหลบไปซ่อนตัวโดยหลักการนั้นไทยไม่สามารถส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบภายในประเทศอื่นได้แต่หากฝ่ายความมั่นคงมีข้อมูลสามารถประสานไปยังตำรวจสากลได้ สำหรับชายเสื้อเหลืองผู้ต้องหาก่อเหตุรุนแรงแยกราชประสงค์มีข่าวว่าเข้าไปอยู่ประเทศมาเลเซียนั้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบสวนข้อเท็จจริงส่วนกรณีที่รองนายกรัฐมนตรีเสนอให้โอนคดีที่เกิดขึ้นไปให้ศาลทหารรับผิดชอบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ขัดข้องเพราะเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ พลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่านายไมเรรียูซูฟูให้การว่าไม่รู้วัตถุประสงค์การก่อเหตุแต่เป็นการทำงานตามคำสั่งของผู้บงการเท่านั้นและยอมรับว่านำสารที่ก่อให้เกิดระเบิดมาขายมาให้กับชายเสื้อเหลืองจริงโดยรับสั่งคำสั่งนะครับผ่านแอปพลิเคชัน WhatsApp ส่วนเงินค่าจ้างนั้นยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไม่ยืนยันว่านายอาบูดูซาตาอาบูดูเรมานหรือว่าอิซานเป็นผู้วางแผนสั่งการและสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการก่อเหตุเพราะข้อมูลไม่ชัดเจนเป็นเพียงคำให้การจากนายไมรารีคาดว่ามีคนไทยเกี่ยวข้องกับขบวนการดังกล่าวเพิ่มอีก